จืดจืดดืดดืดดืดตืดขอต้อนรับทุกท่านสู่สายการบินไอติมมาแล้วละละละ เขาเปิดเพลงดังไปไหมติดลิขสิทธิ์เอก <laughs> ตามเบอร์3นะคะ
Form up on me.
เอา คือ แต่แล้วจะโดด <laughs> งงมากแม่ มักนู่นโดดนี่เอาใจก็งง ก็ไม่เป็นไร ปืนครับ เนี่ย Apple ชอบให้อัปเดตแล้วก็ error อุ๊ย ไม่ได้เราจะปล่อยไม่ได้ เอาเสียงหายอีก บอทแล้วก็ไม่เว้น ไม่ใช่อัดตรงนี้ปุ๊บ พอไปตัดแล้วไม่มีเสียงแล้วมันชอบเป็นอย่างนั้น โอ้คูณ4ครับ โอ้ คูณ4ครับ ไม่มีตังค์ลืม ถึงเธอ ร้องก็เพี้ยนคุณคือนักร้องเสียงเพี้ยน และสุดท้ายก็ยังคิดถึงเธอ เพื่อนฟาร์มหมดแล้วอ่ะ อีหลี ลืมยังไง
I got supplies.
โอ้คูณ8อยากได้อ่ะโอ้ยการ์ด ไปแล้วว่าต้องลืมยังไงมีใครเล่นหรือเปล่าคูณ8ไม่มีเราจะไปเอานะ ขอได้ไหมล่ะคูณ8เธอนั้น บอกนะเบอร์2เอา หรือเปล่า1 2 3โอเค MG3 โอ้ โอเคครับให้ฉันไม่ฝันถึงเธอ
I got supplies.
โอเคจากการเทสเสียงแล้วใช้ได้ตอนนี้ใช้ได้แต่อันนี้จะใช้อีกอันนึงจะใช้ได้หรือเปล่า เพื่อนฟาร์มหมดแล้วอ่ะ เฮ้ยทำไมไม่เก็บยา อยู่ยานี่หายากมากเลยนะ เราไป เว้ยเราไปโรงเรียนกันดีกว่า
I got supplies.
สไปรอยฝั่งนี้ฝั่งนี้ฟาร์มยังเอารถไว้ให้เพื่อนนะคะไม่ใช่เพื่อนวิ่งมาอีกนะไม่ยอมมารถมาคุณพระ ก็ลืมไปแล้วว่าต้องลืมยังไง
I got supplies.
ตอนนี้เขาก็เปิดประตูหมดแล้วนะ ยังเก็บได้อยู่ยังเก็บได้อยู่อุ้ย เราชอบกิฟอันนี้ จืดจืด อ้าวก็เปิดฟาร์มแล้วนี่แล้วทำไม บางประตูปิดบางประตูเปิด จ้าเอ๋ไม่มีอะไร สาวน้อยอ้อยคอนของเรา ขยันวิ่ง ไม่เป็นไรเราจะไปคนเดียวก็ได้นะเราเป็นตัวคนเดียวเสมอมา <laughs> ล้อกบเกลื่อนอะ เพื่อนมารับเราด้วยแหละ ว้าวโอ้รถเท่ชะมัด แต่เสียงเดิมนะ เพื่อนอย่างห้าว
Get the airdrop.
เพื่อนจะไปเก็บ flare กัน เพื่อนอย่างตึงอู้หน่วงมากหน่วงมาก
ระวังรอบๆด้วย
ข้างบนบ้านบน เพื่อนไปแวะไหมเออแวะดิ โอ้ ฉันจะรอดไหม จะบอกว่าตั้งใจจะไปเก็บ airdrop โอ้โห ไม่น่ารอดจากตรงนี้ดูแล้ว ตั้งใจไปเก็บ airdrop นะไม่เอาเลยเหรอ โอเคผ่านไป เพื่อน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 ระวังนะโอ้โหเข้าไปเลย ชนครับชนของแท้ น่าจะบ้านนู้น โอ้โหไม่ล้ม ไม่ล้มอ่ะ
Marked a location.
เห็นคนเดียวอ่ะ เห็นคนเดียวอ่ะ เห็นคนเดียวเห็นคนเดียว ระเบิดครับ กระตุกนะ
Watch out!
โอ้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  เฮ้ย ทำไมไม่ตายอ่ะ เฮ้ย ทำไมไม่ตายอ่ะ ทำไมไม่ล้มอ่ะ ทำไมไม่ล้มอ่ะเมื่อกี้
Watch out!
มีมาข้างบนอีก
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
Marked a location.
มีรถมาข้างบน
เบอร์สองวิ่งมาสิเพื่อน
เมื่อกี้
สองตัวสองตัว
เบอร์สองเบอร์สอง
ยิงจนหมดแม็กไม่ล้ม
เบอร์สองมาก่อนเพื่อน
งงมาก
เบอร์สองไม่มีสโมกอ่ะเพื่อน
Thank you.
ไปจัดเบอร์สามเลยเอาเบอร์สี่
ผมยื้อให้อยู่ ยื้อให้อยู่เพื่อนเล่นเลยดึงเพื่อนเลย
นะครับแป๊บนึงนะคะพันยาไป โอ้ ในบ้าน
Marked a location.
สองคนปะ ในนี้ในบ้าน
หมดแล้วเพื่อน
หมดหมดหมด
โอเค
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ยื้อนานจัง
<laughs>
เกือบหลับแต่กลับมาได้เพื่อนอะไร ดีนะดีนะพวกระเบิดมาเล่นกับมันเยอะอะเพื่อน
อยากได้สไน
พีมาครับ พีมาฝั่งนี้เลย
โอเค ดีกว่า มีแม็ก 50นะคะ
Death crate.
ไม่มีใครเลยไม่ใช่ไหม
I got supplies.
นี่ท้าย M4 อยู่นี่นะ เล่นสไนค่ะ เล่น
ฮัลโหล
ถือสไนอยู่
ไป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 
เข้าวงเลยเลยเพื่อน
เกือบตุยนะเมื่อกี้โอ้ย
เฮ้ยมีคน
Watch out!
ตรงไหน
มีเสียงคนวิ่งในบ้าน
บ้าน
นี่ไงบอทปะ
Watch out!
โอ๊ยหยิบปืนผิด <laughs> ถือสไน
โอ้ยตรงนี้มีตัวยิงว่ะ
ตรงไหนอ่ะ
ปั้นเมื่อกี้อ่ะ
ไม่มีเพื่อนไม่มีหมดแล้วตายแล้วเข้าวงเข้าวงผมยิงให้เลยเกี้ย
หน่วงอยู่นะคะ
โอ้วงมันจะข้ามมาเพื่อน ข้ามปะเนี่ย
โอ้หน่วงมาก ปั๊มน้ำมันมีคนแน่เลย นั่นไง อ๋อ
โอ้ย
บนเนิน
Watch out!
รถน้ำมันจะหมดอ่ะ
บนเนินมีคน เปลี่ยนรถ เขาเปลี่ยนไปแล้ว
ที่สามแยกมีคนอ่ะ
นู่นน่ะรถตรงนู้นมีคัน หนึ่ง
Marked a vehicle.
เห็นแล้ว
บนเนินเห็นรถสองจอดอยู่ อุ๊ยทำไมมันเด้งมาอย่างนี้ล่ะ
จะข้ามไหมเพื่อนนะข้ามฝั่งนู้นดีกว่า
เบอร์สาม อ้าว เบอร์สามหลุด
ยังทันนะฝั่งนู้น
เหลือ20คน โอ้เมื่อกี้นี่เกือบตุย ยิงยืนยิงแต่ว่าเขาไม่ล้มมางงมาก มีบิ๊กฟุตจอดอยู่บ้านนะคะ เพื่อนเราไม่แบบหลบขึ้นเนินด้วยนะ มาตัดทาง <laughs> เบอร์สามหลุดอะ เบอร์สามน่าจะไม่รอด
ใกล้จะแบตหมดแล้วเพราะ
เช้าน้ำมันหมดอีกแล้ว
<laughs>
น้ำมันหมดไม่เป็นไรเพื่อนแบตหมดดับเลย โอ้เพื่อนเพื่อนก็ค้ำกันหมดแล้ว
เหลือ20คน
Help!
อ้าว
โอ้โห
เอ้า
ดักสะพาน
เต็มเลยเพื่อน
บอกแล้วตรงนั้นดักไง
ไม่แบต
เล่นเล่นสะพานกัน
ว่าตกใจเบอร์สอง เขาน่าจะดักสะพานกันเยอะ
บ้านข้างหน้า
ดัดสะพานเต็มเลยเพื่อน
ในเมืองไม่เห็นนะ เหลือ17แล้ว
มี airdrop เพื่อน
จะมีคนขึ้นมาข้างบนเนี่ย ตึงโอ้โหวง
วงไป
สุดยอด
ไปครับ
เราจะได้กินไก่ไหมเอ่ยวันนี้ กำลังแบบว่าร้องเพลงชิลๆนะ ตึงซะงั้น โอ้แล้วเพื่อนไม่อ้อมนิดนึงเพื่อนผ่าไปเลยอะ อย่างตึงเขาจัง น้ำมันจะหมดนะ เป็นรถ
เปลี่ยนรถนะเพื่อน
Marked a vehicle.
กระตุกนะ เปิดไมค์ก่อน
ไม่มี airdrop ด้วยเหรอ
ในกล่องนะคะมีคน มีใครนอนอยู่หรือเปล่าเนี่ย
17 คนยังไม่ลดเลย
ลำเลียงหรือว่า airdrop ระวังแถวขอบชายทะเลนะคะ ดูวง
บ้านนู้นเลยไป เอารถไปเลย
เหมือนมีคนว่ายน้ำไปเอา airdrop ระวังบ้านนะคะ อันนี้มีคนไปเอา airdrop
Marked a location.
ใช่ใช่ไปที่บ้านนะผมไหม
มีรถไป
เดี๋ยวผมไปให้นะเพื่อนค้ำนะ
Watch out!
มีรถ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 
Watch out!
เพื่อนค้ำให้ผมเชื่อเพื่อน เชื่อมั่นในตัวเพื่อน
<laughs> มี
Marked a location.
ในน้ำนะคะระวัง ตรงไหนคะเบอร์2
Watch out!
ข้างหลังเหรอ
รถมาแล้วเพื่อน
ข้างบนก็น่ากลัวมาก
เพื่อนรถอยู่นี่เพื่อน
Watch out! Watch out!
วิ เกือบ
Watch out!
ต้นไม้เพื่อนต้นไม้นี่ต้นไม้นี่ต้นไม้นี่
Watch out! Watch out!
ต้นไหนตอนนั้น
รถเขาขับออกคนหนึ่งนะคะ
ต้นไม้นะ เออนั่นแหละ มันก็เจ็บเพื่อน
อุ๊ย ขอบวงข้างนอก
เพื่อนแม่นกว่าเพื่อน
รถมา มาแล้วนะคะ โอ้โห ข้างนอก เพื่อนระวังระวังตัวนี้
Watch out!
ระวังตัวนั้นยิง
Watch out!
โอเค เหลือตัวข้างนอก
ขาเข้ามาครับขามาด้านในขามาในบ้าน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 
Awesome.
นี่
เพื่อน
มันคานอยู่ข้างนอกตรงนี้ค่ะริมรั้วนี่เหลือตัวชายหาด คนเดียว เพราะเรามี3เกือบหลับ <laughs> เกือบ <laughs> เหลือตัวชายหาด
Thank you.
คุณค่า โอ้ไม่มีเกาะนี่เองคุณพระ อยู่วงแรงมาก
Watch out!
โอเคค่ะ
อยู่ไหนเพื่อน
Watch out!
ผมทิมให้
อีกแล้ว ติดไฟติดไฟเขาติดไฟ โอเค โอ้โห เลือด โอเคค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วเจอกันจ้า บ๊ายบาย